บริษัทแบลคมอร์สจำกัด ผู้จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร และวิตามินแบลคมอร์จากประเทศออสเตรเลีย แบรนด์อาหารเสริมอันดับหนึ่งของประเทศไทย จัดงานครบรอบ 30 ปีดำเนินธุรกิจในประเทศไทย ภายใต้ชื่อ Anniversary Blackmores Thailand Brighter You Brighter Tomorrow ตอกย้ำความเป็นผู้นำตลาดอาหารเสริม และความสำเร็จของแบรนด์แบลคมอร์สตลอด 3 ศตวรรษที่ผ่านมาพร้อมเปิดเผยถึงทิศทางการดำเนินธุรกิจของแบรนด์แบลคมอร์สในปี 2568 ที่ยังเดินหน้ามอบสุขภาพที่ดีให้กับคนไทยด้วยวิถีธรรมชาติ ภายใต้แนวคิด ธรรมชาติคือคำตอบของสุขภาพ ไปเมื่อวันที่ 24 มกราคม 2568 ณ สยามพารากอน
ก็เป็นลูกค้าแบล็คมอร์มา 20 กว่าปีแล้ว ได้มากับอเล็กกับน้องฟรีนก็ไม่เคยได้ร่วมกันแบบ3คนแบบนี้เนาะ
อืม
ก็ดีใจ
เช็ควิตามินมาครับเช็ควิตามินกับแร่ธาตุในร่างกายของเรามาครับผมน่าเป็นห่วง
น่าไปดู
น่าเป็นห่วงเราไม่เคยตรวจไงฮะแล้วเราคิดว่าเราดูแลตัวเองดีมากเหมือนกันนะแต่ว่ามันก็จริงๆก็ด้วยความที่ โลกยุคปัจจุบันเนาะมันมีอะไรเยอะแยะเหลือเกินมันก็อาจจะทำให้ในร่างกายเราขาดเหลืออะไรบางอย่างก็โชคดีที่ได้มางาน Blackmores วันนี้ครับผมเพื่อเราจะได้รู้ด้วยว่า เราต้องพัฒนาอะไร กินหลายอย่างเลยแต่ว่าตัวที่เราขาดอ่ะก็คือที่ไม่ได้กินวิตามินซีเนี่ยกินทุกวันสม่ำเสมอมานานแล้วก็ค่าก็ดีแต่มันจะมีบางตัวที่แบบ แย่มากๆคือเราไม่เคยมองถึงมันอ่ะเรารู้สึกว่าเอ๊ะอันนี้ หาได้จากอาหารทั่วไปมั้งแต่บางอย่างมันไม่ใช่
ก็อยากตรวจอยู่เหมือนกันวิตามินใช่ไหมคะดูจะได้รู้ว่าแบบเราขาดเหลืออะไรจริงๆฟินกิน zinc อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็วิตามินซีแล้วก็วิตามินรวมอยู่แล้วแต่ก็อยากไปตรวจเหมือนกันเพราะว่าดีมากเลยเราจะได้รู้ว่าเอออะไรคือส่วนที่เราขาดแล้วเราก็หาผลิตภัณฑ์มาเสริม อย่างเมื่อกี้ฟินตรวจมวลกระดูกก็เป็นอะไรที่ฟินกังวลเหมือนกันเพราะว่าฟินอะปวดแบบปวดหลังปวดข้อบ่าไหล่บ่อยๆแต่ก็ไม่รู้ว่าแบบสุดท้ายแล้วมันอยู่ที่กระดูกหรือว่ามวลกล้ามเนื้อของเราอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าทีนี้มันฟินจะชอบแบบก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บตามเข่าตามอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเมื่อกี้ตรวจก็รู้สึกผ่อนคลายขึ้นเพราะว่าเป็นกังวลมากกับการแบบหนูจะปกติไหมคะ
เออ
<laughs> ต้องกินแคลเซียมค่ะแต่จริงๆแล้วการก๊อบแก๊บก็เกิดจากแก๊สอะไรเงี้ยได้เหมือนกัน ใช่แต่ว่าเมื่อกี้พอได้ตรวจก็โอเคสบายใจปกติ
ค่ะอย่างเห็นแอนออกกำลังกายอย่างเงี้ยแต่แอนขาดวิตามินดีนะคะ
วิตามินอะไรนะครับ
เพราะว่าวิตามินดีคือที่มาจากแสงพระอาทิตย์แสงแดดเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าเรากลัวฝุ่นใช่ไหมช่วงเนี้ยแล้วเราก็มักจะชอบไปวิ่งหลบแดดหลบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะความเป็นผู้หญิงของเราด้วยกลายเป็นขาดวิตามินดีถ้าในเมื่อต้องการรักษาความ beauty แต่ก็อยากที่จะ healthy แอนก็ต้องเสริมด้วยวิตามินอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้มันไปได้อย่างเงี้ยค่ะคือน้อยมากน้อยเกินไปมันไม่ได้หมายความว่าไม่มีเลยนะคะแต่ว่ามันต่ำไปหน่อยกราฟมันต่ำไปค่ะก็ถึงจะรู้ว่าแล้วจริงๆแล้วมันวิตามินดีมันเหมาะสำหรับเขาเรียกมันส่งเสริมเรื่องมวลกระดูกให้แข็งแรงแล้วยิ่งอายุเยอะขึ้นถ้ามวลกระดูกเราอ่อนแอเราจะแบบ ตายง่ายมากอะไรเงี้ยมันจะอันตรายมากอะไรเงี้ยค่ะแอนว่าสำคัญที่สุดคือสัดส่วนของอาหารที่เราจัดให้ตัวเองสุขภาพกายสุขภาพใจของเราอันนี้เป็นก้อนใหญ่ที่สำคัญที่สุดวิตามินจะเป็นตัวช่วยซ่อมแซมส่วนที่มันขาดหายไปหรือส่วนที่เราดูแลไม่ถึงยังไงก็ต้องกินเพียงแต่อาจจะต้องมีการจัดสรรในการกินมีการเว้นระยะบ้างเพื่อให้เขาหยุดแล้วก็มาต่อกินต่ออะไรอย่างเงี้ยซึ่งอย่างที่แอนเปรียบเทียบกับการที่เราเอารถของเราเข้าเช็คระยะอะค่ะร่างกายก็เหมือนกันเราอย่าประเมินเองเพราะเราไม่มีทางรู้ต่อให้เรากินแบบนั้นก็ตามแต่ตัวเลขมันจะโชว์ออกมาว่าอะไรมากไปน้อยไปบางอย่างถ้ากินมากไปเราก็เอามันลงหน่อยก็ได้แล้วก็ไปเฉลี่ยอย่างอื่นอะไรแบบเนี้ยค่ะ